หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
วันนี้นะครับเราจะมาทำภารกิจตามหาลูกแมวกัน ตัวเล็กมากๆเลย เพราะว่าเพิ่งคลอดออกมาจากท้องเลย เนี่ยตัวเนี้ยแม่มัน แต่ว่าตอนนี้เรายังหาไม่เจอ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงด้วย เล็กอีก เล็กกว่านั้นอีก อีกเล็กอีก นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
โอ้
ใช่เล็กมาก
เอกว่า
ใช่ แม่กิฟแม่กิฟรู้ไหมว่าแมวคลอดตรงไหนโอ้แม่กิฟแม่ไม่รู้เหรอ รู้ไหมโอ้ยทำไม
แม่รู้
รู้เหรอ
ใช่
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงที่พ่อเอาผ้าไปวางไว้เมื่อวาน
ฮะเฮ้ยไบร์ทแม่กิฟเห็นแล้วเหรอ เราไปดูสิ ใต้นี้หรือเปล่า ตอนนี้นะครับแม่กิฟบอกว่าอยู่ตรงใต้นี้ อยู่ตรงในเนี้ย ลองไบร์ทลองเข้าไปดูซิเจอไหม มีไหม มีตัวไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ตรงผ้ามีไหมเดี๋ยวแม่เปิดแปะให้ดู
ไม่มี มีมี
เฮ้ย
ไว้เห็นอะไร
เฮ้ย แม่มันมาแล้วทุกคน
ไว้ดูสิไว้ดูสิไว้ดู
เฮ้ย ทุกคนแม่มันมา
เห็นไหม
ใช่เหรอ
สีอะไรไว้
สีดำ
ไบร์ทไบร์ทใช่เหรอลูก
ใช่
แม่มัน
เป็นแมวจริงเหรอ แม่มันจะลงแล้วแม่มันจะลง สีอะไรลูกไบร์ท
สีดำ
สีดำ เอาละครับเฮ้ย เอาละมันมันจะลงแล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ตรงนี้เป็นที่อยู่ของลูกมันโอ้ยังไง
อุ้ยทับลูกเป้า
เดินไปเหยียบลูกแล้วโหอยู่ใต้นี้ อืมโอ้ยขอร้องใหญ่เลย ไหนฮะ ตัวอยู่ไหน อยู่ตรง
เขาเลียอยู่
ไหน อยู่ตรงใต้ท้องเขาเหรอ
เขาเหยียบเป้าแม่ถึงบอกให้ออกมาไง
ใช่ไม่กิฟส่องสิ อ๋อ นี่ไง มีหนึ่งตัวครับทุกคน แมวคลอดแค่ตัวเดียวเหรอไบร์ท
ใช่
โอ้ยเขาเลีย
ปกติเคยเห็นต่ำสุดก็คือสองตัวนะพ่อ
สองตัวเนาะ ที่พ่อแบงค์อ่านน่ะแม่
หรือว่า
พ่อแบงค์อ่านในเน็ตอ่ะ เขาบอกว่าแมวจะคลอดสามถึงแปดตัว
ใช่ไหมแต่แม่เคยเห็นน่ะมากที่สุดที่เคยเจอก็คือสองตัว
ใช่ ใช่ แต่ว่าวันเนี้ยคลอดแค่ตัวเดียว เขาบอกว่าถ้าแมวคลอดตัวเดียวอ่ะ เขาจะเรียกว่าลูกโทน เป็นแมวโทน ก็คือโทนแปลว่าหนึ่ง แล้วก็จะโชคดีด้วยนะ
ฮะ
จริงๆ ถ้าบ้านไหนคลอดแมวหนึ่งตัวจะโชคดี
ถ้าถ้าได้ตัวผู้ตัวเดียวอ่ะ
ก็คือ ถ้าได้ตัวผู้อ่ะ โชคดีใหญ่ จะอัดจะเขาบอกโบราณบอกว่าจะได้บ้านใหม่
ได้เหรอ เอ้าแล้วถ้าได้ตัวเมีย
<laughs> ถ้าได้ตัวเมีย เขาบอกว่าจะรวยใหญ่ โอ้โหไม่กิฟ
โหมันจะได้แต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเหรอ
ใช่ เราไปดูซิอาจจะคลอดเพิ่มหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวจะคลอดอีกหรือเปล่าไม่กิฟซอง
เขาแม่ว่าไม่น่าจะคลอดแล้วนะเพราะว่าตั้งแต่ประมาณตีสองแล้วอะที่เขามาเรียกเราอะเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ลูกแมวกำลังขยับมา
กินนมเหรอ
ใช่ไบร์ทงั้นเรามาจับลูกแมวไปใส่ตะกร้ากันไบร์ทหยิบได้ไหมครับ
ต้องลงไปอ่ะ
หยิบไม่ถึง
หยิบถึงไหม มาพ่อหยิบให้
พ่อหยิบมาทางผ้าเลยไหม
เปิดไฟฉายหน่อย
ผ้าเขาไหมพ่อ โอ้ยเขาดุกดิกดุกดิกอะพ่อ พ่อ มาแล้วเจ้าตัวเล็กโอ้โห
นี่ครับลูกของโบนัส
โบนัสลูกเธอไม่ห่วงเลยดูเห็นไหมไม่ห่วงเลยโอ้ยเขาสั่งอะพ่อเอามาใส่
นี่ครับลูกของโบนัส
โบนัสมา โบนัสเธอมาเลี้ยงลูกเลย
โหทุกคนเราได้แมวลูกแมวลูกแมวตัวนี้สีดำนะดูแม่เขาสิ ไหนเรามาดูกันว่าโบนัสจะให้นมได้ไหม ระวังนะระวังอย่าเหยียบนะดูซิจะคาบกลับตรงนู้นหรือว่าจะนอนเล่นกันที่นี่
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
น้องไบร์ทตื่นเต้นไหมลูกหนูได้แมวเป็นตัวเล็กแล้วแล้วหนูเลี้ยงได้ไหม
เลี้ยงสามตัวเลย
ใช่มีชื่ออะไรมั่งนะ
ขวักเงินโบนัส
มีชื่อขวักเงินเป็นพี่ใหญ่ โบนัส แล้วก็ลูกลูกของโบนัสเราจะชื่ออะไรดีอะไบร์ท อ๋อ
โอ้เขากังวลอยู่เขากังวลอยู่นะโอ้เขาหน่อย
อ๋อ
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาช่วยกันตั้งชื่อดีกว่าเนาะเดี๋ยวรอบิงตื่นเรามาคิดชื่อกัน
เราต้องดูก่อนว่าตัวผู้ตัวเมียเออ
ใช่ไงเราต้องรอให้เขาโตกว่านี้นิด
แม่ เรายังไม่รู้เลยว่าลูกของโบนัสอ่ะโหลูกของโบนัสแข็งแรงนะเดินมานี่แล้ว
เขาหานมไม่เจอหรือเปล่าโบนัสนอนสิลูก
โหแม่แต่มีลายนะ สีดำลายขาว
เหมือนลายน้ำตาลอะ
ลายน้ำตาลอะไรประมาณนั้นแหละ
แต่ขาไม่เขา
เหมือนพ่อเลยแม่ว่านะ ไม่เหมือนแม่เลย
อืมเขาเดินเก่งเขาเดินเก่ง
เขาเลียให้ลูกอ่ะ
โอ้ ตอนนี้เราเห็นลูกของโบนัสแบบชัดๆเลยอ่ะนั่นไงขยับแล้ว โบนัสเลียเลียทำความสะอาด
วันนั้นไม่นอนสักที แต่ให้นม
ให้นมลูกไม่เป็นอ่ะ
น้องไบร์ทรู้ไหมตอนลูกของโบนัสออกมา ออกมาแล้วอะ มีมีถุงน้ำคร่ำด้วยนะมีรกด้วยรกอะ รกอะจะติดตัวลูกลูกแมวออกมาเป็นแบบเป็นเมือกเมือกเลยเป็นแบบ เหมือนแบบ เหมือนเหมือนสลามอะ ใช่เหมือนสลามหุ้มหุ้มลูกแมวอยู่แต่ว่าเจ้าแม่อะแม่แมวอะก็จะเลียทำความสะอาด
พ่อทำไมเขายังอ้อนเราอยู่เลยดูสิ
อืม
พ่อหันไปให้ทุกคนดูว่า
นี่ทุกคน เมื่อกี้แมวออกมาจากตะกร้าแล้วก็
แล้วก็มาอ้อนพ่อ
มาอ้อน
เจ้าบทนั้นเนี่ยชอบนอนกับพ่อมากๆตอนกลางคืนน่ะ
นี่แม่ดูนมดูนมสิ นมใหญ่มาก
โอ้ยจะออกกล้องได้หรือเปล่าพ่อโป๊โอ้เขาก่อน
ไม่ใช่นมคน นมแมว
โอ้เขาก่อน
โอ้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  ดูสิเป็นยังไงโบนัสเป็นอะไร
โตแล้วนะมีลูกแล้วยังจะมาอ้อนพ่ออีก
อืม เขากำลังแบบ กังวลไงแม่
สับสน
ก็ต้องอยู่กับ
โอ้ยพ่อขออนุญาตตัวเล็กแบบ
เฮ้ยขยับเหรอ ตัวเล็กขยับ
ดิ้นหาแม่มากๆเลยอ่ะ โอ้ยทำไลูกแมวมันน่ารักแบบนี้อะเหมือนตัวอะไรเลยอะ
เหมือนหนูหรือเปล่าแม่เหมือนลูกหนูหรือเปล่า
มันยังหลับตาอยู่เลยอ่ะ
อืมใช่ไปรู้ไหมสัตว์อะ คลอดออกมายังไม่ลืมตานะ
ฮะ หรอ
แต่แม่จำไม่ได้ว่ากี่วันถึงจะลืมอย่างลูกหมาอย่างเงี้ยกว่าจะลืมตาก็เป็นเดือนถูกไหมถ้าจำไม่ผิด
อ๋อใช่ใช่บางคน
ไหนลูลูบอกบาเหรอ
ตอนพ่อแบงค์เด็กๆอ่ะพ่อแบงค์นึกว่าสัตว์ตัวนั้นอ่ะตาบอดเพราะว่าพอคลอ่ดออกมาแล้วหลับตาตลอดเลย
ไม่ใช ตาเขาปิด
ใช่ตาขับปิด เหมือนเหมือนลูกแมวตอนนี้แหละก็ตาปิด
ใช่แล้วเขาก็จะหานมโดยการแบบดมไปหาไปอ่ะ
เหมือนแบบ
กลิ่นตรงไหนใช่สัญชาตญาณของสัตว์
สายไปอ่ะสายไปอ่ะ อืมได้ไงลูก ไม่กิฟต์อะ ตื่นเต้นมาก แม่
อะไร
แม่กิฟตื่นเต้นมากเมื่อกี้พ่อแบงค์อะหลับอยู่เมื่อกี้ตื่นมาแมวพ่อพ่อแมวคลอดลูกเร็วพ่อแบงค์แบบตื่นมาแล้วแบบฮะอะไรแม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่เลย ไม่จริง
นึกว่าแม่กิฟต์อะโดนงูกัดหรืออะไรโอ้โหตื่นเต้นสุด แมวมันคลอดลูกเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะคลอดมาสองตัวมีสีน้ำตาลกับสีอะไรก็มาไม่รู้สีน้ำตาลกับสีขาวป่ะ
อันนั้นฝันก่อนฝันเมื่อตอนหลังจากที่โบนัสมาเกาประตูแม่ก็เลยฝันว่าเขาคลอดออกมาเป็นสองตัวเห็นสีขาวก่อนใช่
อ๋อ วันนี้แม่ฝันเหรอ โห
แล้วก็หันไปเห็นอีกอันนึงมันคือสีน้ำตาล
อันนี้ในฝันใช่ไหม
ใช่ก็เลยแบบ
แล้วแล้วของจริงอ่ะ
ก็นี่ไง
ของจริงอ่ะตอนที่ไปปลุกอ่ะเป็นเห็นอะไรตอนนั้นอ่ะรู้ว่าไง
สีน้ำตาลคิดว่าสีน้ำตาลเพราะฝันคือสีน้ำตาล
อ๋อ
ในฝันคือสีน้ำตาลทั้งตัวเลยนะ
แล้วตอนที่แม่เห็นน่ะเห็นกี่ตัว
ตัวเดียว
อ๋อ แม่เห็นหนึ่งตัวแต่ในฝันสองตัวแต่แต่ตอนแม่เห็นน่ะแม่ก็ไม่ได้ปุ๊บเลยแม่เห็นแล้วแม่วิ่งเลยไง
คือในฝันสองตัว เห็นปุ๊บวิ่งก่อนวิ่งหนีเลยวิ่งแบบกระเจิงเลยอะ
<laughs> แม่กิฟเห็นแมวอ่ะแล้ววิ่งขึ้นไปเรียกพ่อแบงค์อ่ะ พ่อแบงค์สะดุ้งหยงเลย
เบอร์พ่อแบงค์ไม่สะดุ้งพ่อแบงค์แบบอะไร
ไม่กิฟแล้วเมื่อคืนน่ะแมวอ่ะโบนัสอ่ะก่อนจะคลอดอ่ะก็มีอาการแบบลุกลี้ลุกลนแล้วก็ปกติอ่ะจะไม่มาเรียกเราที่ห้อง ตอน
จะเรียกตอนตีห้าส่วนใหญ่
ใช่เมื่อคืนอ่ะตอนตีสองอ่ะมันเรียกเรานานมากแต่ว่าเราอ่ะก็ไม่ได้เปิดเพราะว่าคิดว่าแมวอ่ะมาเรียกทำไมเราก็ไม่รู้
ใช่
ตื่นเช้ามาคลอดลูกแล้ว <laughs> ตอนนี้นะครับกำลังหานมกินอยู่ยังหานมไม่เจอ
นมไม่เจอ โบนัสยัง
ใช่ ทำยังไงถึงจะให้เขาได้กินนมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็หาเจอเราสัญชาตญาณลูกแมว
หรอแล้วถ้ามันหาไม่เจอแล้วพ่อมันจะเข้าไปกิน ตูดแล้วเนี่ย
มันจะดูอะไรอ่ะ
โบนัส เขาก็ห่วงลูกนิดนึงนะเวลาเราจับปุ๊บเขาจะไปเลีย
เดี๋ยว
เลียลูก
เดี๋ยวลูก
อืมดูเล็บสิเห็นเล็บไหมอ่ะแน่เล็บตะมุตะมิมากเลยอ่ะ
ใช่เห็นแล้วใช่ ใช่
อ่ะไม่จับไม่จับไม่จับ
อืมดูสิเขานอนบนขาแม่เลย
ตัวเล็กมาก
อืม
เราว่าโบนัสอะตัวเล็กแล้วนะแต่ลูกเขายังเล็กกว่าอีกอะ
เออ ตอนที่เราเจอโบนัสมาก็ตัวเล็กประมาณนี้ เดี๋ยวพ่อจะขึ้นรูปให้ดูขอดูรูปนะนี่รูปโบนัสนี่ดูสิตัวเล็กไหม
ตัวเล็ก
ตอนที่เราเจอเราอุ้มแบบนิดเดียวเอง เราไปเจอมาตอนเด็กๆอ่ะนี่คือลูกของโบนัสเอ้ยรูปรูปโบนัสนี่
ไหน
และนี่ก็คือตอนนี้หลังจากผ่านไปเจ็ดเดือนเนาะ
ตัวเท่านี้
เจ็ดเดือน
ผ่านไปเจ็ดเดือนก็คลอดลูกออกมาแล้ว
เจ็ดขวบ
โอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
เหมือนเมื่อเหมือนเมื่อไม่กี่วันเรายังเห็นโบนัส ปีนมุ้งลวดเหล็กดัดเราอยู่เลยอะ
ใช่โบนัสยังปีนขึ้นที่สูงอยู่เลย
แล้วตอนนี้ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วลูก
ทุกคนโบนัสเริ่มสบายใจแล้ว
โอ้ยโอ้ยแม่เขาเขาเหนื่อยแล้วเขาเหนื่อยแล้วให้เขาพักผ่อนดีกว่าเนาะวันนี้เรา
โอเคเดี๋ยวเราให้แมวแม่แมวกับลูกแมวนอนพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตดูว่าลูกแมวอ่ะจะกินนมหรือเปล่า
จะหานมเจอหรือเปล่า
ใช่หานมเจอไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่เนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง บริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย